ชมทุกท่านนะครับวันนี้ย้อนเข้าสู่รายการ Dark Devil Gamer นะครับกับผม Dark Devil เช่นเดิมนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำปืนใหญ่แบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงกันเลยทีเดียวนะฮะ แรกครับคุณต้องมี Minecraft เวอร์ชัน สองจุดสิบสอง อะไรก็ได้นะฮะที่สามารถลง mod Redstone ได้นะครับ แล้วคุณก็เข้าไปที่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  เสาคุณที่คุณสร้างไว้นะฮะ นี่ฮะแล้วคุณก็อย่างนี้อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะผมทำไว้นะอันนี้ผมเครดิตมาจากบียกี้เกมเมอร์ขอขอบคุณพี่ก็มากเลย
ไม่ทัน
โอ้โหตรงเราสร้างมากก็ต้องสร้างงูนะ ไปไกลเข้าหน่อยนะฮะ นี่ครับคุณก็วาง obsidian นี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้านะฮะแล้วคุณก็เป็นตัวสลับตรงนี้นะฮะแล้วก็ obsidian ตรงนี้ ครับ อันนี้ก็นับเก้าเหมือนกันเท่ากันนะโอเค เดี๋ยวๆๆแล้วคุณก็ต้องมี redstone repeater เดี๋ยวอันนี้วางขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะแล้วก็วาง แล้วก็วาง redstone ตรงนี้นะฮะแล้วคุณก็วางเอ้ยไม่ใช่ redstone ผู้ผิดโอ้ย ทำผิดเลย redstone repeater แล้วคุณก็วาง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  ถึงแค่ตรงนี้นะฮะตรงนั้นไม่ต้องทำนะคุณก็กดไปสองหนึ่งสอง สอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองนะฮะ แล้วก็ก็วางเป็น redstone ทั้งหมดเลยครับตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะแล้วคุณวางผมกดตรงนี้นะ button อะไรนะฮะ แล้วคุณก็วางน้ำไปตรงนี้นะครับ แล้วก็วางตรงนี้อันอันนี้ ที เอ็น ที นะแล้วคุณก็ ก็กดเลยนะ กดกดตรงนี้กดปุ่มมันจะยิงไปเลย แล้วมันจะมันจะไฟมันจะกระพริบกระพริบปัง โอเคจะปั้มไหมฮะโอเคฮะ ก็สามารถลองเอามาใช้ได้ครับโอเคนะแล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะถ้าใช่อย่าลืมที่จะกดแชร์นะครับ ตอนนี้พี่ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้โหโคตรไกลอ่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย see you again ไปแล้วบ๊ายบาย